รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ครับคือหญิงแกร่งแห่งท้องทุ่งอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานซึ่งมีความโดดเด่นด้านการจัดการทั้งการจัดการน้ำเพราะอยู่นอกเขตชลประทานและการจัดการพืชที่ปลูกในพื้นที่เธอทำได้อย่างไรเป็นอย่างไรผมว่าอย่าเสียเวลาเลยครับไปถามเธอกันเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ยแรงอ่ะ
อย่างเมื่อก่อนก็จะปลูกพืชเชิงเดี่ยว เวลามีวิกฤตมันก็จะล้มไปเลย เรามองดูแล้วไปไม่รอดแน่ๆ เกิดอาการหมดทุนเจ๊ง ก็ต้องหันกลับมามองใหม่ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงที่เราจะอยู่ได้ เราก็เลยหันมาในเรื่องของการปลูกพืชผสมผสาน ช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนแรกๆเลยก็จะมีคนพูดบอกว่าทำกับระบบอินทรีย์มันน่าจะไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแรงกดดันเราอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เราฟันฝ่าไปจนได้ จนมาวันนี้เราคิดว่า 6-7 ปีที่เราทำมันสามารถทำให้เราอยู่รอดได้ แล้วก็สามารถที่จะรวยได้ในอนาคตค่ะ
แม้จะอยู่ไกลจากแหล่งน้ำและพื้นที่ใกล้เคียงก็ดูแห้งแล้งซะเหลือเกินแต่บนพื้นที่กว่า 40 ไร่ของพี่มะปรางกลับดูชุ่มชื้นสามารถปลูกพืชทุกอย่างเท่าที่ต้องการได้อย่างเต็มพื้นที่แต่ก่อนจะไปรู้ว่าพี่มะปรางเขาทำอย่างไรพี่เขาก็ขอให้ผมช่วยงานก่อนละครับ
เราจะเก็บอยู่ประมาณสัปดาห์ละ2ครั้ง
ครับ เก็บไปเรื่อยๆออเดอร์มีทุกสัปดาห์
ค่ะ มีทุกสัปดาห์ แล้วก็จะมีคนที่เขามาซื้อตามบ้าน
ครับ
ที่เขารู้ว่าเรามีผักอินทรีย์อะไรเงี้ย เขาก็จะมาซื้อคนละโล2โล
ไอ้ที่ชวนมาเก็บนี่เก็บกี่โลพี่
3
3 โล
โลเดี๋ยวหมดไร่เอา30 <laughs> อย่าเพิ่
ฮะ
ง เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้ยังมีอีก
ตรงไหน
มีอีก มีอีก
ไปพี่ไป ดึงสวน อันนี้อะไรพี่
ใช่ อันนี้จะเป็นลูกใช่ไหม
โอ้ย
เราก็ต้องเก็บใส่ถุง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้ไก่
ปกติเนี่ยเวลาปลูกอินทรีย์อย่างเงี้ยมันไม่มีสารเคมี
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ฉีดกันแมลง
ใช่
ก็ต้องมีโรคอย่างนี้แหละ
ก็จะมีแล้วก็ถ้าเกิดใบเยอะๆ เราก็ต้องเด็ดใบนี้ออก
และหากมีโรคแมลงรบกวนพืชผักในสวนจนเด็ดทิ้งไม่ไหวพี่มะปรางก็จะฉีดไล่ด้วยน้ำส้มควันไม้ล่ะครับนอกจากนี้ยังนำผักผลไม้ในสวนมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพฉีดบำรุงพืชผักที่มีอยู่อย่างหลากหลายชนิดโดยไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยเคมีเลยล่ะครับ
อย่างพื้นที่เนี่ย4 ไร่
ครับ
เราทำยังไงให้คูณ5ให้ได้ ทุเรียน4กล้วย4
ครับ
ฟักทอง4
ครับ
มะเขือ4
4
ถั่ว4
ก็คือปลูกอย่างละ4 ไร่
พริกหอม 4ใช่
แต่ปลูกในที่ที่เดียว
6 ชนิดเนี่ย6 4 24 ใช่ค่ะ
ซ้อนกันไปเลย
แล้วเราก็สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างลงตัว
ซึ่งวิธีการจัดการน้ำที่มีอย่างจำกัดของพี่มะปรางก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลล่ะครับพอฝนหมดก็จะเปลี่ยนมาใช้มินิสปริงเกอร์ซึ่งมีขนาดหัวที่เล็กกว่ารัศมีแคบกว่าสามารถรดเฉพาะจุดได้ดีขึ้น แต่พอเข้าหน้าแล้งอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนมาใช้ระบบน้ำหยดซึ่งนอกจากจะช่วยลดการใช้น้ำแล้วยังลดการสูญเสียน้ำไปโดยเปล่าประโยชน์อีกด้วยล่ะครับ รู้วิธีการจัดการน้ำไปแล้วมาดูวิธีการจัดการพืชกันสักหน่อย จุดจุดเดียว
ค่ะ
1ไร่ที่จะทำให้ได้แบบเขาเรียกคูณ4คูณ5
ใช่
ยังไงพี่
ก็คือลงไม้หลักก่อน
ครับ
แล้วก็ลงไม้รองไม้เสริมแต่ว่าแต่ละพืชเนี่ยเราต้องดูว่าเขาต้องการแสงมากแสงน้อย
ครับ ครับไอพี่ลงทุเรียนเป็นไม้หลัก
แล้วก็ลงกล้วยเป็นไม้รอง แล้วก็ลง พริกหอม ลงมะเขือ
อือฮึ
ลงฟักทองเป็นพืชเสริม
ถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าอยู่นอกเขตชลประทานแถมยังปลูกพืชมากมายขนาดนี้พี่มะปรางไปเอาน้ำที่ไหนมารดกันล่ะเนี่ย นี่เลยครับจากบ่อขนาดใหญ่ที่ขุดไว้สำหรับเก็บกักน้ำโดยเฉพาะและไม่ได้มีแค่บ่อเดียวนะครับยังมีบ่อขนาดย่อมๆอีก2บ่อด้วยกัน
ณขณะนี้กระทรวงเกษตรเราเป็นห่วงเรื่องวิกฤตภัยแล้งนะคะนโยบายของคสช.นโยบายของกระทรวงเกษตรว่าปัญหาตรงนี้ชาวบ้านจะอยู่ได้ยังไงนะคะ
อืม ครับ ครับ
เขตนี้คือเขตนอกชลประทานด้วยถึงตรงนั้นรอฝนอย่างเดียวแล้วจะทำยังไง
อืม อืม
การที่จะมีสระ
ครับ
เห็นไหมฮะก็มีสระเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีบ่อที่จะเก็บกักน้ำของเขาเองและบริหารจัดการได้ว่าเมื่อถึงวันที่มีนาเมษาถ้าไม่มีน้ำตรงนี้มี
ฮะ
เก็บน้ำไว้เป็นแก้มลิงนะคะนี่เห็นไหมคะลิงตัวโตมากเพราะว่าทั้งลึกทั้งกว้างแสดงว่าคุณมะปรางเนี่ยบริหารความเสี่ยงของตัวเองได้ว่า
อื ม ครับ
จะต้องเก็บไว้ได้ในช่วงวิกฤตภัยแล้งจริงๆเพราะว่าในที่40ไร่นี้สามารถที่จะใช้น้ำได้ตลอด
ครับ
ค่ะ
เก็บผลผลิตจากพืชแล้วไปเลี้ยงสัตว์กันไหม
อ่า ได้ เพื่ออะไรรู้ไหม
นี่เอาใบตองไปด้วย
ใช่
เอาจะชวนไปเลี้ยงไก่พี่มะปรางจะเก็บใบตองไปทำไมเยอะแยะอย่างนี้ล่ะครับ
แล้วไก่จะชอบกินมาก ใช่
โอ้ยที่แท้ก็เอามาให้ไก่กินนี่เอง
พี่มาปาง เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นพี่ ดีแล้วนี่มันเป็นจังหวะที่หันหลังออก ถ้าหันหน้าเข้าแล้วก็
เอามาไก่เร็วมากินเร็ว
เฮ้ยโยนงี้กินเลยเหรอ นั่น
เดี๋ยวมันก็มา
ออกแนวยังกลัวตกใจต่อเนื่องที่เป็นอาหารเม็ดอาหารอะไรไม่ต้องให้เหรอพี่
ก็ให้บางให้เสริมเพราะว่ามันเดี๋ยวมันธาตุอาหารมันจะไม่ครบ
อ๋อให้เสริม โอ้เขากินกันอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าใบตำลึงอ่ะกับใบ มะรุมอ่ะเขาจะชอบมากเลย
ครับ โอ้เพลิน
เพลินไก่ก็เพลินคนก็เพลิน
ส่วนมะเขือกับฟักทองที่เหลือจากการคัดไปขายพี่มะปรางบอกว่าเอาไปต้มให้สุกๆซะหน่อยนะครับไก่เขาก็จะกินง่ายขึ้นยังไงล่ะครับโอ้ยไก่ที่
เดี๋ยวยังไม่
เนี่ยคุณที่แทนที่เราจะไว้ทิ้ง
นี่กินทุกอย่างจริงๆ
พี่ แป๊บหนึ่งพี่แป๊บ
ระหว่างรอผักสุกพี่มะปรางก็ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่านะครับชวนผมเข้าป่ามาขุดมันอีกทีแม่
เคยทำไหม 5 นาทีสุกเลยอะ
ได้
กิจกรรมเยอะจริงๆเรียกว่าใช้จนคุ้มแล้วครับ
ไหมพี่ แล้วยังไงต่อครับ
เบาๆเดี๋ยวหัวรุด
ได้ไหมพี่ ผมอ๋อ
ลอกให้มันเป็นมาตู้มาตี้หน่อยสิ
มาตู้มาตี้นี่คืออะไรครับพี่
ก็ให้มันเป็นร่องเป็นรอยโอ้โห
เป็น อ๋อโอเคโอเค
ใช่พอแล้วพอเอากำลังไว้อ่ะตัดกิ่งให้มัน
ไอผมตัดได้พี่
ตัดแบบไหนเดี๋ยว
ก็ นี้อ่ะ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วตัดไงอ่ะ
มานี่ดูอาจารย์ใหญ่ก่อน
ครับจาน
นี่ ให้โอ้ยมีแรงหรือเปล่าเนี่ยคน เมืองบางกอกเนี่ย
ไหวไหมครับผม
โอเค
มันไม่โชว์อ่ะมันไม่โชว์อ่ะ
ใช่ แรงมันน้อยไปหน่อย
แรงหรือปัญญาฮะ
แรงเอายกสองมือถอนตรงตรงไม่ต้องกลัวเปียก ให้มันขยายตัวโอเค เบาๆเอาแป๊บเดียวแมคโครขึ้นแล้วครับอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย ละโอ้โหสุดยอดมันขาดไปสองหัวเนี่ยไม่ตาม
ไหนครับ ผมก็ปากกัดตีนถีบแล้วนะ
อะไรเอาใหม่2
โอ้ชื่อมันอะไรนะ
5 นาที
ผมว่ามันสักประมาณ15 นาทีเมื่อกี้มันมากเลย
ทำไมอ่ะ มันมากเลยใช่ป่ะเอาอีกกงไหม
มัน
ก่อนที่ผมจะหมด
มากๆอ่ะ
เอาอีกกงไหม
แรงไปมากกว่านี้ขอพักเหนื่อยคุยกับพี่มะปรางถึงเรื่องการตลาดสักหน่อยดีกว่านะครับ
เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาทำแล้วสำเร็จเลย
ถามว่าอยู่ได้ไหมน่าจะอยู่ได้แหละเพราะพี่ก็ทำมาหลายปีละ
ค่ะ
แต่อยู่ได้เนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้เราอยู่ได้บ้างพี่
ก็จะมีตั้งแต่เรื่องข้าวเลยเรามีข้าวหอมนิลเรามีข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วข้าวที่เราได้มาเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวไม่มีสารเคมี
อือฮึ
แล้วเหลือจะกินเนี่ยเราก็จะไปซีนถุงแล้วก็ขายกิโลละ 70 บาท ก็จะมีพวกผักต่างๆ
ครับอันนี้ที่เราเก็บกัน
ผั กเนี่ยหลายชนิดประมาณ 15 ชนิด ถึง 20 ชนิด
ผักนี่คือมีตลอดปี
ตลอดค่ะทุกสัปดาห์ที่เราต้องเก็บผักรายปีเนี่ยก็จะมีมันสำปะหลัง
เลย อ๋อ
แล้วก็มีสับปะรด
ครับ
มีอ้อย ราย 5 ปีก็จะมียูคา ราย 7 ปีอ่ะ ก็จะมียาง แล้วก็เดี๋ยวราย 20 ปีมีอีก
โอ้ยมันจะมีรายอะไรเยอะอย่างนี้ล่ะพี่20 ปีนี้อะไรฮะ
ใช่ สักค่ะ
ไม้สักปิดบ้านปุ๊บพี่อยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหนนี่ใช้ชีวิตได้เลย
ใช่ ในบ่อก็จะมีปลา ในนาก็จะมีข้าว มีผัก มีผลไม้ มีทุกอย่างที่ร่างกายเราต้องการ มีไก่ไข่ มีเตาเผาถ่าน มีน้ำส้มฟันไม้ มี
มีครบที่บ้านผมอะเรียกว่ามีครบจบนะครับพี่
บางทีเนี่ยเราจะไปตลาดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยเห็นหน้านานเลยทำอะไรอยู่ก็บอกว่าที่บ้านของมันเยอะไงเราก็กินของที่เรามีนี่แหละ
<laughs> ก็ไม่ต้องออกไปซื้อถ้าเป็นรายได้แบบเฉลี่ยต่อเดือนพอให้เห็นว่าเป็นตัวเลขเนี่ยมันอยู่สักประมาณสักเท่าไหร่
ค่ะ เพื่อผักต่างๆที่เราเก็บรายวันรายสัปดาห์เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ
ครับ ครับ
10,000 ถึง 15,000
สำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่ถึงขนาดนี้เนี่ยอย่างมีประมาณสักอาจจะ1ไร่2ไร่หรือไม่เกิน5ไร่อย่างเงี้ยครับทำได้ไหมพี่
ทำได้ มันอยู่ที่ใจอ่ะคุณอยากจะทำหรือเปล่าคุณอยากจะเปิดแค่ไหน
อืม
คุณต้องมองดูว่าพื้นที่อ่ะคุณต้องการทำอะไร
ครับ
ทำอะไรเป็นหลัก
ครับ
อะไรเป็นรอง อะไรเสริม รายละเอียดต่างๆเนี่ยบางทีพื้นที่น้ำ ความร้อน อุณหภูมิ
อืม
หรือว่าตลาดก็แล้วแต่
ครับ
มันเหมาะกับพื้นที่ของเรา
อืม
ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ได้
อืม ครับเวลาคนเขาถามมันจะคิดนะฉันจะขายได้เยอะไหมมากน้อยแค่ไหนจริงๆเอาไว้ให้ตัวเองกินได้ก่อนเนาะ
ใช่ให้เหลือกินก่อน ถ้าคุณเหลือกินเนี่ย
โอ้
ค่อยขาย
แล้วอย่างตอนนี้ถ้ามีแนะนำเพื่อนๆเกษตรกรนะครับที่อยากจะหันมาทำอย่างนี้บ้างเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรบ้าง
ค่ะ เริ่มจากใจก่อน ต้องเปลี่ยนใจก่อน ต้องปรับใจเราก่อน
อืม
เมื่อปรับใจแล้วดูปัจจัยภายในของเราก่อน ว่าภายในเราพร้อมแค่ไหน
ครับ
มีความพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วคุณก็ค่อยลงมาทำพื้นที่ของคุณ แล้วถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยที่เนี่ยมันใกล้
อืม
ถ้าเราอยู่ใกล้ๆสามารถเข้ามาคุยกับเขาได้เลย
อ
แต่ใจเนี่ยืสำคัญ
ม
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไปไม่ถึงอ่ะ
ครับ
ฝันไม่ไกลแล้วไปก็ไม่ถึง
อืม
เดินไปยังไม่ถึงปลายอุโมงค์เลยก็กลับซะแล้ว
อืม คือบางทีใจไปคนละทางแล้ว
ใช่ เห็นคนที่เขาทำแล้วสำเร็จเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาทำแล้วสำเร็จเลย เขาล้มลุกคลุกคลานมาหลายอย่างหลายครั้งแต่ว่าเขาสู้ไง
อืม ครับ อืม
เขาไม่ถอย ท้อได้แต่อย่าถอย
สุดยอดจริง ๆ ครับ เพราะไม่เพียงแค่ปรับวิถีมาทำการเกษตรแบบยั่งยืน แต่ยังรู้จักบริหารจัดการทั้งเรื่องน้ำเรื่องพื้นที่ รวมถึงพืชที่ปลูกให้เพิ่มทวีคูณในพื้นที่ที่เดียวได้ อย่างนี้สิครับ เกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภูมิใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่า
รับไปเลย ป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ
พี่มะปรางณัฐราแย้มพิกุล คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ